ขูดปะนี่เนาะ
Budi.
อ๋อนี่เล็กขูดมันนี้ครับนี่คือเล็กขูดมันนี่อุ้ย ว่าซ้ำมันนี้ก็อยากได้นี่
Ah.
ก็อยากได้วะ
Let
เล็กขูดอะไรหรือเบ้เหรอ
Ah.
ฮะ
Lebih.
หรือเบ้ พี่น้องเคยสงสัยไหมครับว่าเวลามันนี้ต้องการที่จะ กินมะพร้าวหรือขูดมะพร้าวเนี่ยเขาขูดกันยังไงเดี๋ยวผมจะให้วีนะครับแนะนำในการขูดมะพร้าวให้พวกเราดูกัน นะครับมันนี้ก็กินแกงคล้ายๆพวกเราเป็นแกงพวก แกงแกงกะทิแกงถีเออเวลาแกง แกงแกงกะทิแกงถีแกงแกงเปล่าที่ใช้เปล่าพี่น้องถึงเวลาใช้เปล่าเขาก็ต้องใช้เล็กคูดนี่คือเล็กคูดเล็กคูดของมันนี่ เนี่ยครับ นี่นี่นี่รอยรอยรอยคูดเปล่า เดี๋ยววีทำไมเลยเดี๋ยวเดี๋ยว ไปทำมันดู
ทำทำได้เกอือ
นี่ได้เปล่าได้น้อยเลยวี
Ah.
เปล่าได้น้อย
Di lompat.
ฮะเดี๋ยวลุงบัตรเด้อลุงบัตรให้มาเออ เอามาทำเปลือเอามากินเด้อ ทำเปลือวะ เอามาโน่ กินได้ข้าวเออ นี่โน่ได้เล่นโน่ผือ ฮะ เควกเกอร์ เควกถึงเอาบักเองมันนั่นเด้อ ทำเปลือวีเลยวะเวลากินด้วยเล่นนั่นทำเปลือ
เอาคูด
คูด คูดด้วยเลย
เอาน้ำมันก็
ฮะ
Lebih.
มาไพ่
ทำเปลือวะ
นู่
Lebih.
เอาคูดได้ไหมเฮ้ยในในวีเอามาทำอะไรที่ ในทำไม่เลยทำไม่เลยทำเปลือ
Kamu deh.
อ๋อนี่เล็กคูดมันนี้ครับนี่คือเล็กคูดมันนี่อุ้ย ขวาซ้ำมันนี้ก็อยากได้นี่
อ่ะ
ก็อยากได้วะ
Let
เล็กคูดอะไรหรือเบ้เหรอ
อ่ะ
ฮะ
Lebih.
หรือเบ้แต่ถึงเวลาคูดคูดหรือ ในคูดอะไรที่วี
Ni kuta ni.
แกแกปิ้งออก
วีคูดเป็นไหม
แกปิ้งออก
ฮะ
Ah.
คูดเป็นไหม ในคูดอะไรที่เอาทำอะไรทำอะไร
แกปิ้งออกกัน
ทำอะไรก็ทำหรือ
แกboleh kita ngok dengan dia ni hami mok ang hami mok
Nah.
Tidak.
ในทำหรือทำหรือทำอะไร
Hiu hiu.
อ๋อ
Siu siu siu. Yang mana kau?
อ๋อนี่หนังมานี่
Hai, pada bakal tu ba.
พูดปะนี่เนาะ
You do it.
Ừ.
โอ้เก่งเนาะ นั่นได้เลย
Itu
อ๋อ
engine.
ฉี่อยู่ไหนบ้างนี่
อ่ะ
อยู่ไหน
ขบวน
ยงบนเออ โบโลโลกล่ะ โบโลโลกไปเดีย
ฮะ
โบโลโลกไปเดีย
ไปดิ
เออเธอว่าเอานมแม่โบโลโลกกันเลยโบยเองวะนู่
ฮะ ไอ้นี่เรามอง